สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮันกุกบุกทะเลนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอศัพท์ที่เรียกว่าเจอกันบ่อยๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับศัพท์คำนี้ค่ะ เทบักนะคะ อยู่ข้างๆอีฉันค่ะ ศัพท์คำนี้คือ เทบัก อ่านเร็วๆนะคะ เทบักค่ะ แปลว่าเจ๋งอ่ะสุดยอดอ่ะนะคะ เวลาเราเจออะไรที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ศัพท์คำนี้ได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตอนในซีรีส์เรื่อง อะไรนะ ซีรีส์ Descendants of Sun ใช่ไหม Descendants of the Sun
You'll never come back.
We walk in the shadows.
ที่เรียกได้ว่าจะมีฉากหนึ่งนะคะ ที่คุณจะหานจุงกีค่ะ ตบโทรศัพท์ของนางเอกและรับได้นะคะ
네, 일일이죠? 여기 해성병원 응급.
ตบ ตบ เราก็จะเรียกได้ว่าอุทานเทบักให้กับพระเอกนะคะ อย่างเช่นนะคะชายคนหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าใช้จอบสีแดงๆอันใหญ่ของเขานะคะขูดหิมะกันแล้วก็ลื่นแบบอู้อู้ไม่ล้มสักทีนะคะ เรียกได้ว่าคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับศัพท์คำนี้ของเราค่ะ เทบักนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการฮันกุกบุกทะเลนะคะ ก็อย่าลืมศัพท์คำน่ารักน่ารักคำนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ